สูตรนี้ทำขายได้ สังขยาใบเตย เนื้อเนียนนุ่มหอมละมุน ทานคู่กับขนมปังยามเช้าอิ่มท้องแน่นอน ขั้นตอนแรกตีไข่แดง น้ำตาลทราย และเกลือให้เข้ากัน หรือจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะ เติมนมข้นหวาน แป้งข้าวโพด น้ำกะทิ และน้ำใบเตยคั้นสดลงไป จากนั้นคนจนแป้งข้าวโพดละลาย กรองส่วนผสม 2-3 ครั้ง แล้วนำไปต้มหรือตุ๋นด้วยไฟเบาๆ พอกวนได้สัก 2 นาทีก็ยกหม้อออกแล้วคนต่อ เมื่อสังขยาเย็นลงก็จะเหนียวข้นขึ้นเอง สูตรนี้ทำกินคู่กับขนมปัง หรือปาท่องโก๋ยามเช้ากับกาแฟก่อนไปทำงานได้เลย เนื้อสังขยาเหนียวนุ่มหวานมันต้องไปทำดูนะ